สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีนในเดือน พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ได้ไพ่ดีด้วยนะครับสามไม้เท้าก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับผม ไพ่ใบนี้หมายถึงการที่คนกำไม้เท้าไว้เนี่ยอยู่หนึ่งอันแต่ความจริงมันปักไปแล้วที่พื้นสองอันนะมันหมายถึงสำเร็จไปแล้ว สำเร็จไปแล้วคือไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจการงานอะไรหรือว่าคุณจะเป็นดาวเด่นเป็นสตาร์เป็นนักร้องเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักเขียนหนังสือ มันสำเร็จไปแล้ว ผมจะบอกว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมันไม่มีทางเป็นอย่างนี้ได้แน่นอนยกเว้นมันมีกรณียกเว้นด้วยนะ แต่ว่าถ้าคุณ เริ่มต้น อย่างน้อยคุณต้องมีอะไรที่สำเร็จเห็นไปแล้วอ่ะใช้คำที่สำหรับคนที่เอ่อมีอะไรเริ่มต้นไปแล้วอ่ะเพราะว่าคุณเริ่มต้นไปแล้วนะจะบอกว่าเริ่มต้นไปแล้วหมายถึงว่าอย่างน้อยถ้าคุณเพิ่งเริ่มแบบไม่มีอะไรเลยแสดงว่าคุณได้ก้าวไปแล้วพอเข้าใจไหม คือจะบอกว่าคุณก้าวไปแล้วหมายถึงว่าคุณปักไม้เท้าลงไปแล้วอย่างน้อยคุณก็ต้องทำอะไรไปบ้างแล้วอย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะ ทำก๋วยเตี๋ยว เนี่ยคุณจะขายก๋วยเตี๋ยวสมมุตินะสมมุตินะ คุณจะขายก๋วยเตี๋ยวอย่างน้อยคุณก็สมมติถ้าคุณไม่ได้เริ่มอะไรเลยคือคุณแค่นอนคิด นอนคิดนะก่ายหน้าผากนอนคิดแล้วก็ปุ๋งความฝันสลายไปอันนั้นคือไม่เกิดไม่เกิดอะไรเลยนั่นคือไม่ได้เป็นไพ่แบบนี้แต่นี่คือคิดว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวอย่างน้อยคุณก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วพอลุกขึ้นมาเสร็จคุณก็อาจจะต้องไปหาอุปกรณ์ไปหานี่คือไพ่เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วคือเริ่มแบบนี้ เนี่ยหรือบางทีก็อาจจะตั้งหลักปักฐานคือหมายถึงซื้ออุปกรณ์ซื้อข้าวของคือได้เริ่มทำอะไรสักอย่างไปแล้วไม่ใช่ว่าแค่คิดอยู่ในใจถ้าคิดอยู่ในใจคือป่วยกายป่วยใจไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผม ราศีมีนในช่วงนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้เด็ดขาดไม่ว่าคุณจะเป็น ผมเปรียบเทียบนะถ้าคุณอายุประมาณ เท่าไหร่ก็ได้นะสิบขวบยี่สิบ สามสิบห้าสิบ เท่าไหร่ไม่ใช่แบบเล็กจนเกินไปนะ อย่างน้อยคุณต้องมีแบบนี้อย่างน้อยต้องได้เริ่มทำอะไรบางอย่างไป แต่เราไม่พูดแบบระดับแบบอะไรพวกนั้นที่มันล่างๆหรือว่าแบบเล็กๆเกินเราพูดในมหภาคคือสำหรับคนที่ต้องการทำใหญ่ ก่อนนะ คือจะบอกว่าอันนี้เราทำนายถึงไอ้นี่ เดือน ก่อน พวกก่อนเดือนพฤศจิกายนคืออดีตก็คือช่วงเดือนตุลากันยาสิงหาเกิดอะไรขึ้น ใบนี้ก่อนนะ ส่วนไพ่ใบที่สองก็เดือนพฤศจิกาไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่จากเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ใบที่สามคืออนาคตที่จากเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ผมจะทำนายพื้นดวงลงในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอเริ่มทำนายเลย จริงๆไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงได้เริ่มไปแล้วมันหมายถึงว่าไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้หรอก คุณได้เริ่มทำไปแล้วสำหรับ ดวง จรนะก็คือที่ผ่านมา เห็นไหมว่าคุณเนี่ยจับไม้เท้าปักลง มันหมายถึงว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดใหญ่มันทำไปแล้วอะ ทำไปแล้วหมายถึงมีการวางโครงการวางรากฐานวางอะไรไปแล้วถ้าถามว่าใครที่อยากให้สำเร็จ เตรียมตัวต่อ ไม่ว่าคุณจะไป ได้หมดนะอันนี้อย่าเข้าใจผมผิดบางผมขอพูดก่อนว่าขนาดลิซ่านะ ผมขอยกตัวอย่างนะก็เกิดราศีมีนบางคนอาจจะยังไม่รู้เกิดราศีมีนเหมือนกัน แต่ผมจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่แต่ว่าเขาเกิดราศีมีน ก็การอะไรของเขาเนี่ยแต่ผม คุณจะไปมโนอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าผมจะบอกว่า มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะ เห็นไหมว่าการวางรากฐานวางอะไรเนี่ย เป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ไพ่ผมไม่ได้นั่งเทียนจับนะเห็นไหมว่าการวางเป้าหมายวางรากฐานมันสำเร็จไปแล้วสอง สองไม้เท้าเช่นสำเร็จที่ไหนล่ะเขาเคยไปประสบความสำเร็จที่ไหน วางอีกอันหนึ่งที่ไหนแต่ผมจะไม่พูดถึงเขา แบบแบบต่อนะอืมเพราะเดี๋ยวหาว่า จริงๆราศีมีนเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเป็นอะไรสำเร็จไปแล้วสอง คือ สองขั้นหรือว่าสองอะไรแล้วแต่มันมีสองหลายระดับ จริงๆสำเร็จไปแล้วก็ก้าวไปต่อข้างหน้าและข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อนี่หลายคนอยากรู้ข้างหน้านี่เป็นทะเลทอง อย่างน้อยข้างหน้ามันมีแววว่าจะไปต่อได้ไกล ไม่จบอยู่แค่นี้มันไม่จบอยู่แค่นี้หรอกแล้วมันหมายถึงต่างประเทศได้ด้วย บางคนราศีมีนเนี่ยอาจจะได้คู่ต่างชาติถ้าสมมติไม่ทายเรื่องงานได้คู่ต่างชาติได้คู่ต่างประเทศ หรือบางคนก็อาจจะ ไปต่างประเทศเดินทางต่างประเทศหรือเอาธุรกิจไปขยายต่างประเทศหรือชื่อเสียงไกลถึงต่างประเทศ ได้หลายอย่างอันนี้ผมไม่ได้ทำนายถึงพวกอีจุอีจ้อยนะ อันนี้คือระดับมหภาค แต่ถ้าใช้คำคำแรงไปก็ขออภัย คือระดับมหภาคจะเป็นแบบนี้แต่มหภาคหมายถึงอะไร ระดับภาคมหภาคหมายถึงระดับที่แบบ คิดจะทำใหญ่ระดับที่แบบว่าจะก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าเอาแค่ความรักระดับแบบธรรมดาธรรมดาความรักมีการขยับขยายไปต่อข้างหน้า สำหรับราศีมีนหลายๆท่าน และมันหมายถึงส่วนมากมักจะเป็นชาวต่างประเทศด้วยที่เป็นคู่ชาวต่างประเทศหรือว่าจะขยายไกลต่อไปในอนาคตถ้าสมมติไม่ใช่คู่ต่างประเทศก็ขยายไกลออกไปมีแนวโน้มว่าจะไปทำอะไรร่วมกันหรือไปต่อข้างหน้า นี่คือดวงคร่าวๆแต่เรามาพูดถึงพื้นดวงพื้นดวงราศีมีนนะ ราศีมีนเป็นคนที่เข้าใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น แต่ ก็อบอุ่นสำหรับใครที่อยู่ใกล้ราศีมีน อาชีพสำหรับราศีมีนได้แก่นางพยาบาล ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ นางพยาบาลคนที่เป็นโค้ช คนที่เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น หรือคนที่คุณอยู่ใกล้พวกนักจิตวิทยาจิตแพทย์ที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่แบบอบอุ่น เป็นคนดี เป็นคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกสนุก หรือบางคนก็เป็นคนที่คลายทุกข์ให้คนอื่นได้ เอ่อ อย่างที่ผมพูดว่าลิลิลิอะไรนั่นน่ะ จริงๆคุณแค่เห็นเขาในอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกมีความสุข เป็นแฟนตัวยงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออ คนคนนี้เห็นแล้วดูดีดูน่ารัก เนี่ยลักษณะของราศีมีนจะเป็นแบบนี้ แล้วบางคนราศีมีนเนี่ย สามารถเป็นยูทูบเบอร์ เป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับสร้างสรรค์สีสันบันเทิงความสุขได้ ที่ทำให้คน แต่ผมจะบอกอย่างนึงว่าราศีมีนส่วนมากมักจะดัง ไปไกลและเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันสายบันเทิง ถ้าไม่ได้สายบันเทิงก็ไปสายสว่างเลย พอเข้าใจไหมสายสว่างก็คือสายที่ ทำให้คนเนี่ยได้ตื่นรู้ตาสว่าง แล้วพอตื่นรู้ตาสว่างพวกนี้หมายถึงพวกโค้ชพวกครูอะไรพวกนั้นน่ะ ที่ทำให้คนเนี่ยหล่อหลอมจิตใจแล้วก็กลายเป็นคนที่ดีได้ในที่สุด หมายถึงว่าคนที่บรรเทาจิตใจให้กับผู้อื่นสาธารณประโยชน์ อะไรผมพูดผิด สาธารณชนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยดูเขาแค่คนเดียว เอ้ย คนแค่คนคนเดียวที่เป็นราศีมีนนะ ทำให้หลายๆคนได้มีความสุขได้ อันนี้คือราศีมีน ก็คือหมายถึงว่า แต่ถามว่าราศีมีนจริงๆแล้วจะบอกว่า จริงๆจะเป็นคนที่รวยเสน่ห์ ทำไมถึงทำได้ พวกเป็นสาธารณประโยชน์ สาธารณชนกลุ่มมากที่เข้าใกล้ราศีมีนแล้วมีความสุข เสน่ห์ครับ เพราะราศีมีนเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้ว หัวกระไดบ้านไม่แห้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย และมักจะมีสามีอุปถัมภ์ ดวงนารีอุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับผม ผมพูดประมาณนี้สำหรับพื้นดวง และราศีมีนจริงๆ ผมจะบอกเลยนะว่า อีดวงนายอุปถัมภ์เนี่ยสำหรับผู้ชาย คุณไม่จำเป็นต้องกลัวเลยว่าราศีมีนจะลำบากเดือดร้อนหรือยังไง ถ้าคุณมี mindset ที่ดี ไม่ป่วยกายไม่ป่วยใจนะ ราศีมีนรวยครับ ไม่ลำบาก แล้วก็ค่อนข้างจะมีชีวิตที่สุขสันต์ดี หรือบางคนก็อาจจะกินหรูอยู่แพงกันเกือบทุกวัน มันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่สูงหรือระดับที่สูง แบบบางคนน่ะมันก็มีหลายชนชั้น หลายระดับ หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในที่ต่ำก็มี แต่ว่าถ้าสมมุตินะสมมติในระดับแบบล่างๆมั่ง ก็อาจจะ ไม่เดือดร้อนไม่ลำบากหรอก แต่ถ้าอยู่ในระดับสูงมีชีวิตกินหรูอยู่แพงทุกวัน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละสำหรับราศีมีน แต่ว่าถามว่ากุมอะไรใหญ่ๆหรือเปล่าเช่นกุมแบบอำนาจใหญ่ๆเป็นระดับแบบอะไรอย่างงี้ น้อยมากใช้คำนี้ เพราะราศีมีนไม่ได้แบบว่ากุมอำนาจใหญ่ๆระดับแบบเป็นนักการเมืองนักการเมืองมันไม่ใช่ระดับเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขมากกว่าเป็นพวกที่ทำเป็นดาราเป็นอะไรพวกนี้เป็นสตาร์เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า อันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะอันนี้ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวถ้าดูดวงส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้มาโฆษณานะ จริงๆจะบอกว่าพูดถึง ดวงจรต่อ ดวงจรราศีมีนเนี่ย ช่วงนี้มีอะไรขยันทำไปเถอะ มีถ้าเกี่ยวความรักก็ จะมีการพัฒนาสานสัมพันธ์ความรักต่อไปในทางที่ไกลมากขึ้นนั่นเอง สำหรับที่ผ่านมา แต่เรามาดู เดือนนี้บ้างเดือนพฤศจิกา ความจริงที่เราอัดอัดคลิปอยู่เนี่ยมันอยู่ใน วันที่ยี่สิบเก้าของเดือน ตุลานะอืม แต่ว่าอันนี้ทายของเดือนพฤศจิกาว่าเป็นยังไง พฤศจิกาเนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจะบอกว่าจะเหมือนกับเวลามัน ไหลผ่านรวดเร็วอ่ะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเวลาไหลผ่านรวดเร็วให้คุณทำไง คุณก็อย่า นิ่งคุณก็อย่าป่วยกายป่วยใจก็แล้วกันให้รีบทำเข้าไปเถอะอะไรที่ทำได้ก็ทำเข้าไป จะบอกว่าบางคนเนี่ย มันเหมือนกับเวลามันเร่งให้รวดเร็วจริงๆจะบอกว่ามีอะไรก็ใส่เข้าไปเถอะใส่เข้าไป อันนี้พอเข้าใจความหมายที่ผมพูดนะ ใส่เข้าไปหมายถึงว่า อย่าไปป่วยกายป่วยใจอย่างที่ผมพูดแล้วตอนแรกก็หมายถึงว่า มีงานทำอย่าไปนอนอย่าไปแบบว่าชะล่าใจบางคนชอบเที่ยวชอบกินก็พยายามที่จะลดลดลงหน่อยยกเว้นมันเป็นงานของคุณมันมันก็มีงานที่เที่ยวกินกินน่ะ ก็แบบงานเที่ยวเที่ยวกินกินแล้วรีวิวอะไรพวกนี้มันก็มีพวกเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์เขาทำกันก็มันก็เป็นงานก็ทำไปแต่มันมีความสุขหรือเปล่าอ่ะแต่จะบอกว่า อย่างเช่นสมมุตินะมันก็มีที่บางประเภทที่แบบว่าอัดคลิปพออัดคลิปแต่ลงคลิปอัดคลิปแต่ว่าก็พยายามทำให้มากหน่อย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของงานที่เงินมาด้วย พอเข้าใจนะเงินมาเวลาที่ทำงานประเภทพวกนี้ เงินมันจะมาเร็ว พอเงินมาเร็วเสร็จมันหมายถึงช่วงเวลาที่เงินมาเราเรียกง่ายๆแบบนี้ถ้ามันขึ้นไปเนี้ยจะว่าเงินมาเร็วแต่ถ้าสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นล่ะมันก็มาเร็วและไปเร็วเช่นกัน อย่างเช่นว่าทุกอย่างมันจะมาเร็วไปเร็วในในช่วงเดือนพฤศจิกามาเร็วแบบสายฟ้าแลบมันก็หมายถึงว่าอุปสรรคร้ายๆมันก็จะมาเร็วและไปเร็วเช่นกันสำหรับคนที่มีอุปสรรคหรือว่ามีโทษทุกข์อะไรร้ายๆแต่มันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งคือโชคในการเงินครั้งใหญ่มันจะมา มันก็มาเร็วให้รีบคว้านะครับผม และถามว่าโชคมาแล้วเงินมาแล้วทำไงผมไม่รู้ว่าจะมาทางไหนนะแต่มันมาแน่สำหรับราศี มีนมันจะมีโชคครั้งใหญ่ที่ว่า มาเหมือนลมพัดแบบมาที่ควบมาเนี่ย อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ใครจะรู้ ผู้หญิงก็ได้ใครจะรู้ที่ว่าเหมือนกับม้าที่ควบม้ามาเนี่ย เห็นไหมพระเอกขี่ม้าขาวหรือนารีขี่ม้าขาวก็ได้ <laughs> แล้วพอมันมา มันมาเนี่ยก็คือต่อจากเนี้ยก็คือถ้าเป็นคู่รักอาจจะใช้ชีวิตร่วมกัน คือยังไง แต่ถ้าถามว่าใครที่ประกาศว่าจะ แต่งงานหรือว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเป็นแฟนกัน มันจะเร็วมากนะที่ว่าจะมีอะไรที่แบบว่าสานสัมพันธ์ร่วมกัน เพราะอันนี้คือสำเร็จไปแล้วที่ว่าเขาอาจจะคิดอยากจะทำอะไรถ้าเกี่ยวกับความรักนะ มันจะสำเร็จไปแล้วในระดับที่ว่าเนี่ยเห็นไหมว่าพอเดือนพฤศจิกาอาจจะมีข่าวดีหรือข่าวอะไรที่เราไม่ทันตั้งตัว แต่พอเลยเดือนพฤศจิกาความรักเนี่ยเห็นไหมแมวตัวนี้มาอยู่ด้วย มันต้องเป็นฝ่ายหนึ่งที่ใครเป็นเจ้านายเป็นคนควบคุมเงิน หรือควบคุมงานควบคุมธุรกิจ และตัวนี้ก็เป็นแมวเป็นคนอยู่ข้างๆ แต่จะบอกเป็นแมวยังดี ถ้าคุณเป็นอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่แมวที่เป็นต่ำกว่าแมวนี่จบเลยนะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้คอยควบคุมอยู่ แต่แมวตัวนี้เป็นแค่แมวไง คุณจะเป็นผู้ชายก็ได้ คุณจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เพราะไพ่ไม่มีเพศ เคยบอกมาหลายคลิปแล้ว ไพ่ไม่มีเพศ คุณเป็นแมวตัวนี้ คุณจะเป็นแมวผู้หญิงหรือแมวผู้ชายก็ได้ แมวตัวผู้ตัวเมียตัวเมีย เอาผู้ผิด แมวตัวผู้ตัวเมียก็ได้ แต่ว่ามันดีนะ ก็หมายถึงว่าคุณมีอำนาจมากขึ้นนั่นเอง เพราะผู้หญิงคนเนี้ย ถือไม้เท้า มันหมายถึงว่าคุณมีอำนาจในการรับผิดชอบธุรกิจ บริหารอะไรธุรกิจได้มากขึ้น อันนี้คุณที่ผมเปรียบเทียบตอนแรกหมายถึงใคร มัน มันตรงเกือบ แต่ผมไม่พูดดีกว่านะ เนี่ยเห็นไหม มีอำนาจ มีการงานที่ดี มันหมายถึงการงานที่ดี การงานที่มั่นคงมากขึ้น มันหมายถึงอะไรที่ดีมากขึ้น มันหมายถึงสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้น สรุป ดีในเรื่องความรักการงานการเงินหมดเลยสำหรับราศีมีน แต่ระวังสิ่งที่มันเข้ามาโดยเร็วโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว แต่ถามว่าดีไหม มันก็ง่ายๆ ดูใบที่สาม ใบที่สามนี่คือเป็นใหญ่นะ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบมันก็มากขึ้นเท่าตัว แต่อะไรที่จะทำให้คุณไม่ได้ สิ่งที่ดีทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือป่วยกายป่วยใจ ถ้าถามว่าคนฉลาด มีคู่เข้ามา <coughs> ราศีมีนนี่จะเป็นแบบนี้เยอะนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พอมีคู่เข้ามา มันจะมักจะเป็นคู่อย่างเช่นได้สิงคโปร์บ้างละ ได้สวีเดนบ้างละ ได้ต่างประเทศบ้าง ได้แคนาดาบ้าง บางทีก็จะมีเศรษฐี โอ้โห เงินถุงเงินถังมาเลยจากต่างประเทศ มีเยอะนะที่เป็นราศีมีนแบบนี้ หรือบางทีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ต้องเอาต่างประเทศก็ได้เอาของไทย ขนเงินมาเลยแบบว่ามาขอสู่ขอแบบจะไปใช้ชีวิตร่วมกันไปอยู่ด้วยกันไหม เห็นอย่างนี้เยอะอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือคิดเยอะว่าอย่างงู้นอย่างนี้มาปรึกษาหมอดูว่าทำไงเขาจะจะรักฉันไหมเขาจะยังไงต่อไปเป็นยังไงสุดท้ายถามไปถามมาไม่ได้แต่งครับเพราะคิดเยอะ ก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าป่วยกายป่วยใจนะ <laughs> คิดเยอะมากไปสุดท้ายก็แห้ว นะ อืม แต่คนฉลาดเป็นไง คนฉลาดก็คือ เอาดวงมาดู เอาดวงเขาสามี ไอ้เอาดวงของแฟน เอาดวงของตัวเองมาดู พอรู้ว่าใช่รีบเลย เนี่ยแหละ ถึงบอกว่าโอกาสมีแล้วรีบคว้านี่คือคนฉลาดนะครับผม โอเค อย่าไปคิดเยอะ จบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัตสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไอดีทารัตสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพระยิปซีนะครับผม แล้วก็เป็นหมอดูโง่เฮงด้วย ผมดูสามอย่างลายมือพระยิปซีโง่เฮง ถ้าเป็นแบบนี้คือทางออนไลน์ มีสองแบบคือไลน์ดีทารัตสองหกกับไลน์ โอ เอ ไลน์ โอ เอ เป็นลิงก์ก็ทักลิงก์เข้ามา มันก็เด้งเข้ามาเลยนะ อันนี้คือเป็นช่องทางสำรองไลน์ โอ เอ นะ ไลน์ โอ เอ ทักลิงก์ก็เด้งเข้ามาเลย ง่ายนะ อืม ก็คือเป็นช่องทางสำรอง คือมันเป็นจะเป็นธุรกิจมากกว่า ผมเลยเรียกว่าช่องทางสำรอง แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกัน เป็น add friend กันก็เป็นทารัสสองหกเป็นไลน์ดีนะครับผม ก็ยังรับได้อยู่นะไลน์ดี แต่ความจริงมันก็มีเต็มนะไลน์ดี แต่ถ้าเป็นไลน์ โอ เอ มันจะไม่มีเต็ม แต่ถ้าไลน์ดีมีเต็ม ตอนนี้ยังรับได้อยู่ก็ไลน์ ไอ ดี ทาสองหกนะครับผม ใครที่ อ่า ผมดูลายมือที่จริงของเฮงสามอย่าง แล้ววิธีการดูผมไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอน ผมดูสดๆ ผ่านทางโทรไลน์ มีอะไรก็ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นหมอดูให้คุณสดๆส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์ ผมมีประกาศการจบสมาคมโหราแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ทางด้านลายมือพระยิปซีนะครับผม ก็แล้วก็มีประกาศการจบจากการโค้ชจบเรื่องการโค้ชมาจากศาสตร์ Neuro Linguistic Programming ศาสตร์การโค้ชนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขที่สำนักงานนะครับผม ถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี นะครับผมก็แบบตัวตัวเป็นๆแบบว่ายาวๆกันไปเลย ปรึกษากันยาวๆแบบเต็มเวลากันไปเลยที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี สี่อย่างลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบลายมือไพ่ยิปซีแบบธรรมดา แบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองแบบนะครับผมแบบลายมือเอ้ยแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดา ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงาน นะครับผมก็สำนักงานก็มีแบบดู อ่า การเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งรวยแล้วก็ความรัก นะครับผมก็ขอ location ขอที่อยู่แล้วก็ขอรายละเอียดมาได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็หรือปรึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สำนักงานลายมือพี่ซิงของตัวเลขแบบ วี พี ก็แบบธรรมดานะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้เลยเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ